สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด มารี เบิร์นเนอร์ประกาศขายบ้าน สิบห้า ล้าน เรียกได้ว่าเป็นนางเอกที่ทั้งสวยและน่ารักในเวลาเดียวกันเลยก็ว่าได้ครับ และในไม่กี่วันที่ผ่านมาก็ทำเอาโลกออนไลน์ถึงกับสงสัย หลังจากนางเอกดังมารี เบิร์นเนอร์ได้ออกมาประกาศขายบ้านลงในอินสตาแกรมส่วนตัว ซึ่งเป็นบ้านหรูหราราคาสูงถึง สิบห้า ล้านบาท พร้อมบอกพิกัดและรายละเอียดต่างๆอย่างชัดเจนและมีภาพประกอบ ซึ่งบ้านหลังดังกล่าวอยู่ในย่านพัฒนาการ ข้อมูลจากมารี เบิร์นเนอร์ยังชี้บอกอีกว่าบ้านหลังนี้มีพื้นที่ใช้สอยเพียบ โดยเป็นแฟนที่สงสัยว่าบ้านหลังดังกล่าวนั้นเป็นบ้านของใครนั้น สาวมารีก็บอกไว้ให้ทราบกันอย่างชัดเจนในแคปชั่นของเธอสำหรับประเด็นการประกาศขายบ้านของมารี เบิร์นเนอร์นั้น เจ้าตัวก็ชี้แจงรายละเอียดต่างๆไว้ใน อินสตาแกรม แอส ไอ มารี underscore เบอร์เนอร์ โดยเธอระบุเนื้อหาไว้ว่าขออนุญาตประกาศขายบ้านตัวเองนะคะทาวน์โฮม สาม ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ เพดานโปร่งพร้อมสวนข้างบ้าน วิวสระว่ายน้ำใจกลางเมือง เดินทางง่ายสภาพใหม่วันนี้ขออนุญาตโพสต์ขายบ้านของเพื่อนค่ะ เศรษฐกิจแบบนี้ไม่เลือกงานไม่ยากจน ดังนั้นใครกำลังมองหาบ้านสวยๆ ทำเลดีๆ พร้อมพื้นที่ ลองดูก่อนได้เลยค่ะ ทำเลที่ตั้งซอยพัฒนาการ ยี่สิบ แขวงสวนหลวง เขตสวนหลวงกรุงเทพมหานคร รายละเอียดทาวน์โฮม สาม ชั้นครึ่ง ที่ดิน สี่สิบห้าจุดแปด ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ตารางเมตร ราคา สิบห้า ล้านบาท หากสนใจสามารถคุยได้ค่ะ โดยราคานี้เป็นราคาสำหรับบ้านเปล่า ไม่มีเฟอร์นิเจอร์ หรือเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะอย่างไรก็ตามด้านแฟนๆต่างเข้ามาชม และคอมเมนต์กันเพียบบอกว่าบ้านหลังนี้สวยและน่าอยู่มากๆ และขอให้นางเอกสาวขายบ้านได้ในเร็ววัน ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ